อ้าวลุงฟูอ่านอะไรอยู่อ่ะ
วันนี้ลุงฟูลองอ่านพระธรรมสุภาษิตอยู่ใน iPad
หนูก็สุภาษิตเหมือนกันลุงฟู
เหรอ แม่ใจตรงกันเลยอ๋ออันนี้อ่านบทที่1ข้อไหนลูก
ข้อที่8ถึง9ค่ะ
ข้อที่8ถึง9ไหนลองอ่านให้ลุงฟังดิอ่ะ
บุตรชายของเราเอ๋ยจงฟังคำเตือนของพ่อเจ้าและอย่าทิ้งคำสอนของแม่เจ้าเพราะทั้งสองนั้นเป็นมงคลงามสวมศีรษะของเจ้าและเป็นจี้ห้อยคอของเจ้าสุภาษิตบทที่1ข้อที่8ถึง9
แม่พระธรรมสุภาษิตนี่ใครเป็นผู้เขียนรู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ
ลูกรู้จักกษัตริย์โซโลมอนไหม
เคยได้ยินนะคะ
กษัตริย์ที่ดังๆเลยนะของอิสราเอลมี3คนองค์แรกก็คือซาอูล องค์ที่2ก็คือกษัตริย์ดาวิดนะรู้จักนะและลูกของกษัตริย์ดาวิดก็คือกษัตริย์โซโลมอน และเป็นผู้เขียนที่ลูกอ่านเมื่อกี้นี้อย่าลืมใช่ไหม อย่าลืมอะไรให้ลูก
อย่าทิ้งคำสอนของพ่อและแม่ของเจ้า
ใช่เพราะว่าในยุคของพระคัมภีร์เนี่ยพ่อและแม่ทุกคนจะต้องสอนพระคัมภีร์กับลูกๆและลูกๆเนี่ยต้องศึกษานะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระเจ้าด้วยนี้ก็เลยมีการหนุนใจแล้วก็ บอกว่าอย่าลืมนะที่พ่อแม่สอนไว้อย่าลืมเพราะสิ่งเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเราต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะเลิฟกับเลดี้ก็เหมือนกันเนาะเราเกิดในครอบครัวคริสเตียนถูกไหมลูกเนาะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็เป็นคริสเตียนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นถือว่าทุกคนในครอบครัวเราเป็นคริสเตียนและคุณพ่อคุณแม่ก็ได้รับการสอนมาจากคุณปู่คุณย่าเห็นไหมฮะแล้วก็ถ่ายทอดคำสอนเหล่านี้มาให้กับเราด้วยสิ่งใดที่คุณพ่อคุณแม่สอนเราเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเราห้ามลืม เนาะและต้องนำมาปฏิบัติเห็นไหมคะอ่ะอ่านซ้ำอีกสักครั้งดิลูก
บุตรชายของเราเอ๋ยจงฟังคำเตือนของพ่อเจ้าและอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้าเพราะทั้งสองเป็นมงคลงามสวมศีรษะของเจ้าและเป็นจี้ห้อยคอของเจ้าสุภาษิตบทที่1ข้อที่8ถึง9ค่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะผมลุงฟูนะครับกับหลานนะครับอีก2คนก็คือน้องเลิฟน้องเลดี้ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับเรา3คนได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับใจพรครับสวัสดีครับบ๊ายบาย